บอสบอส รู้ป่ะ บริษัทข้างๆเราอะไม่ฝึกอบรมเป็นไงโดนจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเขาด้วยนะ แต่ว่าแต่กรมพัฒน์เขาเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะบอสรู้ป่ะ
เขาก็มีไว้ช่วยเรื่องฝึกอบรมของบริษัทนี่แหละ ถ้าบริษัทไหนงบไม่พอก็สามารถกู้มาอบรมพนักงานได้ด้วยนะเธอ แล้วตอนนี้มีข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานอ่ะสามารถใช้เงินกองทุนน่ะมาช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยนะเธอ
แล้วเขามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องอะไรล่ะครับบอส
ก็เมื่อก่อนกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดอบรมทีไรก็เต็มเร็ว เหมือนที่ฉันให้เธอไปสมัครแล้วไม่เคยทันเลยไงล่ะ
โหก็เขารับจำนวนจำกัดคนนี่ครับมันยากพอๆกับไปซื้อบัตรก็เซเว่นให้แฟนผมอีกนะครับบอส
นั่นมันเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ท่านอธิบดีเดชาน่ะเขาเปลี่ยนนำเงินกองทุนน่ะมาช่วยสนับสนุนการฝึกอบรมเลยนะจ๊ะเธอ อยากเฟือกต้องเข้าเฟือก
มันไม่ใช่นะบอสมันอยากฝึกต้องได้ฝึกหรือเปล่าไปเอาสโลแกนกรมไหนเขามาใช้ล่ะเนี่ย
เออขอโทษทีลิ้นพันกันไปหน่อยเธอและไม่ใช่แค่เรื่องฝึกอบรมนะจ๊ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอ่ะเขายังใช้เงินกองทุนอ่ะสนับสนุนเด็กไทยให้ไปแข่งขันฝีมือแรงงานที่ต่างประเทศด้วยนะเธอ เหมือนที่เราไปเจอวันนั้นที่สนามบินไง
ถึงว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานสนับสนุนดีอย่างนี้นี่เองผมดูในข่าวได้เหรียญทองเพียบเลย
งั้นเรารีบไปยื่นกู้เงินกองทุนมาฝึกอบรมพนักงานกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันไป
โอเค อ่ะที่อย่างนี้เรียบใช่ไม่เห็นเหมือนตอนขึ้นเงินเดือนให้ผมเลย ว่าแต่ถ้าอธิบดีเดชาหน้าตาเป็นไง บอสกลับมาบอกผมก่อนสิบอส